สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Necross Melphist ในเกม Immortals Fenyx Rising นะฮะ ซึ่งเราเนี่ยต้องรับบทเป็นมนุษย์โลกและช่วยเหลือเหล่าเทพเจ้าจากการรุกรานของมหาไททันที่ชื่อไทฟอนนะครับ เรียกว่าเป็นเกมคุณภาพจาก Ubisoft ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้สัมผัสถึงความฮานะครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อมาเล่นได้ทั้งบน PC นะครับ Nintendo Switch PlayStation และ Xbox Series ซึ่งจุดเริ่มต้นการผจญภัยของ Fenyx จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตามมาเลยจ้า เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันเริ่มมาจากไทฟอนนะฮะ อสุรกายไททันที่แสนจะร้ายกาจเนี่ยมันได้หลุดออกจากการจองจำจากใต้พิภพ และมันก็ได้ออกไล่ล่าทำลายทวยเทพแห่งโอลิมปัสทุกคนที่ขวางทาง ทั้งเฮรา โพไซดอน อาร์เทมิส อาธีนา แต่คนที่มันอยากจะจัดการมากที่สุดก็คือซุส ราชาแห่งมวลมหาเทพ และทีเนี้ยซุสจะทำยังไงกันนะ ไปดูความป่วงของซุสกันดีกว่า
Zeus!
ซุส โอ้โห ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง
How I've missed you, Prometheus,
ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน โพรมีเทียส
my favorite cousin.
น้อง love
You chained me to this rock
love อะไร เนี่ย ท่านล่ามข้า ไว้กับหิน
and fed my liver to an eagle out of love.
นี่แล้วสั่งให้นกอินทรีบินมากินตับข้า ไม่ love แล้วก็ได้ กินตับทุกวันเลย อันนี้โพรมีเทียสฮะ ไททันแห่งไฟ
Aha. You need my help.
<laughs> ท่าน ต้องให้ข้าช่วย
Typhon
ไทฟอนเนี่ยเป็นอิสระแล้ว
is free. You once fought beside his allies, the Titans.
เจ้าเคย ต่อสู้เคียงข้างพวกไท ทันนี่ เกลี้ยกล่อมมัน สิ
Convince him to stand down.
อย่าให้มันมาบุกเนี่ย
It's not that simple.
มันไม่ง่ายแบบนั้นนะสิ
He is even blocking my ability to glimpse the future.
เจ้านั่นบล็อกความสามารถในการมอง เห็นอนาคตของข้า ข้ามองไม่เห็นมันเลย
I cannot see past him.
เอาละครับ ซุสของขึ้นละ
Go on.
เอาสิ ระเบิดข้าเลย
Blast me. I can't.
ทำได้ที่ไหน เล่า
He took my lightning.
เจ้านั่นเอาสายฟ้าข้าไป
He took everything.
เอาทุก อย่างไปหมดเลยขนาดเทพคนอื่นๆก็ยังหายสาบสูญ
Even the other gods are missing. Look to the mortals.
ลองมองหาพวกมนุษย์ดูสิ
That's done.
หาแล้ว
Those evil, imbecilic, tasteless parasites were all turned to stone.
เจ้าปรสิตสมถุยพวกนั้นเนี่ยมันโดนเปลี่ยนให้กลายเป็น หินไปหมดเลย
One of those evil parasites is about to save your royal ass.
แต่หนึ่งในปรสิตสมถุย น่ะ จะเป็นคนที่ช่วยท่าน จากหายนะนะ
My ass
หายอะไรของเจ้านะ
is safely lodged in the Aegean stables, and mortals will never be anything but a mistake.
ข้าเนี่ยไม่มีอะไรหายทั้งนั้นแหละ แต่ว่า นะพวกมนุษย์น่ะจะเป็นอะไร ได้นอกจากความผิดพลาด
Care to make a wager?
อยากจะลองเดิมพันดูไหม
If I'm right,
ถ้าข้าพูดถูก
my sin of stealing fire and ensuring their survival
ท่าน จะเปลี่ยนความผิดที่ ข้าเคยขโมยไฟและทำให้มนุษย์อยู่รอดกลายเป็นพรพิเศษได้หรือเปล่า
becomes a blessing. You find your punishment unjust?
เจ้าคิดว่าการลงโทษของข้าไม่เป็นธรรมงั้นเหรอ
It's a little
ก็เกินไปนิดนึงนะ ตกลงไหมล่ะ
extreme.
พนันกัน เปล่า
Do we have a deal? If you win, I'll end your punishment and set you free.
ถ้าเจ้า ชนะข้าจะมอบ อภัยโทษและปล่อยให้เป็นอิสระแต่ถ้า
But
ข้าชนะแล้วก็
if I win,
เจ้าจะต้องช่วยข้าหยุดไทฟอนไม่ว่า
you help me stop Typhon,
จะทำยังไงก็ตาม
whatever it Very well.
เยี่ยมเลย งั้นจงให้
Let the tale of Fenyx
เรื่องราวของฟีนิกซ์กลายเป็น เครื่องไถ่บาปของข้าเถอะ
be my redemption! Oh, no, not one of your stories.
How long is this going to...
My tale begins at sea.
เรื่องของข้าเนี่ยเริ่มต้นที่ทะเล
A ship of soldiers
เรื่องของเหล่าทหารกล้าที่ได้ เดินทางกลับมาจาก
returning from a faraway battle.
การสู้รบที่แสนไกล
Their victory ambushed by an unexpected storm.
แต่ ชัยชนะที่ได้รับกลับมาถูกโจมตีโดยมรสุมที่เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง
The sea tossed and turned. Waves churned to a froth.
ท้องทะเลแปรปรวน
The line between sky and sea
คลื่น น้ำเนี่ยม้วนเป็นฟอง เส้น ขอบฟ้าหายวับไปจนสิ้นภูเขา
all but vanished. The mountainous peaks of the waves descended into valleys nearly as deep as Tartarus.
คลื่นยุบตัวเป็นหุบเหว ลึก เกือบจะถึงขุมนรกทาทารัส
You're really painting a picture here.
เจ้าจะมาวาดรูปอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย
It's an art.
ก็ศิลปะนะ
Point is, the ship didn't stand a chance.
ประเด็นคือ เรือลำนั้นเนี่ยไม่รอด จมไปเลยฮะ เรือจมไปแล้ว
At dawn, the sun rose on the few remaining survivors.
ในยาม รุ่งอรุณ ดวงอาทิตย์สาดแสงลงมายังผู้เหลือ รอดเพียงหยิบ
The lowest rank among them, a shield bearer who dreamt of battle,
มือ นักรบระดับ ต่ำสุด พล โล่ผู้ใฝ่ฝัน ถึงการต่อสู้
had seen nary a...
Wait, don't tell me.
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า ใช่ตัวเองแหละ นี่สร้างตัวละครครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกเพศตัวละครกันก่อนผมจะเล่นตัวละครชายนะครับฟีนิกซ์ โอเคครับ เลือก
You know.
เสื้อผ้าหน้าผมนะฮะ เอาให้เรียบร้อย
Washed up on an unknown shore,
เอาละครับผม ในชายฝั่งที่ไม่รู้จักนะครับฟีนิกซ์ก็ได้ฟื้นขึ้นมา
Fenyx awoke.
โอ้ยข้าไม่ชอบทรายเลย มันเข้าไปทุกที่ ที่ไหนเนี่ย บ้าจริงเชียว เราจะได้เริ่มเล่นกันแล้วนะฮะ โอ้
Logagos!
โลกาโกส
Captain!
กัปตัน
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินฉันไหม โอ้บนนั้นมีแสงสว่างเรืองรอง โอ้ว้าวเราได้บังคับตัวละคร
Looks like the only way off this beach is up that cliff.
แล้วนะครับ แล้วก็ เราที่ได้รับบทเป็นฟีนิกซ์เนี่ยก็ได้เริ่มต้นการผจญภัยจากชายหาดแห่งนี้นะครับ โดยระดับความยากของเกมเนี่ยผมเลือกระดับง่ายสุดนะฮะเพื่อที่จะให้การรีวิวและการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้ นี่เป็นการปีนป่ายโดย ใช้เถาวัลย์เป็นตัวช่วยนะฮะ แต่จริงๆผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดมันไม่มีเถาวัลย์มันจะปีนได้ไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาจะปูไว้ว่าแบบอ๋อให้ปีนมาตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ เอาละครับเข้า cutscene
Fenyx saw his captain and fellow soldiers in the distance.
ฟีนิกซ์มองเห็น กัปตันและพรรคพวกอยู่ไกลๆ
Through a trick of the light, he could almost see them waving and calling to him.
และการ หักเหของ แสงทำให้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆ กำลังโบกไม้โบกมือเรียกเขาอยู่
Fenyx! Again!
อีกรอบ ฟีนิกซ์
You may not be your brother Ligyron,
เจ้าอาจไม่เหมือนไลกิรอน พี่ชายเจ้าแต่
but I will make something of you yet.
ข้าจะปั้นเจ้าเอง
Hold my shield. Try not to drop it this time.
อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง
I didn't see you there.
flashback นะครับที่ ฟีนิกซ์ เขานึกถึงการฝึกซ้อม
Don't let them get to you. They're just jealous.
กับทหารเหล่านี้
It's not often someone has a brother like yours.
Logagos!
โลกา กอสโลกากอสได้ยินผมไหม
Logagos, can you hear me? You've gone cold.
ท่านตัว แข็งโป๊ก
What magic is this?
เลยนี่มันเวทอะไรกันเนี่ย
Ligyron!
ไลกิ รอน
Where are you, brother?
พี่อยู่ไหนครับ พี่ครับ
Unarmed and lost,
หลงทางและไร้อาวุธ
Fenyx was vulnerable.
ฟีนิกซ์เริ่มจะอ่อนล้า
I have to be calm.
เราต้องใจเย็นๆ
I have to follow my training.
และทำตามที่เคยฝึกมา พี่ข้าอยู่ไหนเนี่ย โอเคฮะเราได้รับเข็มทิศที่จะระบุเป้าหมายต่อไปเราเห็นกองไฟข้างหน้าครับเดี๋ยววิ่งไปดูซิมันอะไรน่ะ
My brother's sword!
ดาบของพี่ข้าไม่นะอุ้ยดาบแบบดาบวิเศษหรือเปล่าเนี่ย
No!
เก็บสิอุ้ยด้ามดาบเท่มากนะฮะเป็นหัวม้า ว้าว ไม่มีเจ้าของเหรอ เอ๊ะนั่นมันใครเนี่ย
Ligyron!
รอยกิรอนอ๋อเป็นพี่ชายครับผม
Brother!
เป็นพี่ของฟีนิกซ์ <laughs> พี่ครับ
You've always been my hero,
พี่เป็นวีรบุรุษของข้าเสมอ
my North Star.
เป็นดาวนำทาง ชีวิตข้า
I will bring you back,
ข้าจะพา พี่กลับมาให้ได้ข้าสาบาน
I swear it.
แต่ว่าเดี๋ยวข้าขอดาบพี่ไปใช้หน่อยก็แล้วกัน <laughs> เขากำลังเศร้าอยู่ผมมาขำอะไรวะเนี่ย เอาละครับ โดละ จ้องมองก่อน
Fenyx had never been allowed to hold the hallowed sword,
ฟีนิกซ์ไม่เคยได้รับอนุญาตให้ถือดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นของขวัญจากอะคิลิสที่มอบให้นักรบผู้กล้า
a gift from Achilles for bravery in battle. Balanced perfectly in his palm,
และพอ ดึงขึ้นมาปุ๊บเขาพบว่ามันเหมาะมือ
as if forged for.
อย่างไม่น่าเชื่อเลย
Achilles' sword, huh?
ดาบของอะคิลิสกันเห รอ
Brother must have been good in
พี่ชายเขาต้องสู้เก่งมาก
battle.
Is something wrong with your voice?
เลย คือซุดนี่แบบว่า เป็นเทพที่แบบคอยกวนนะคอยชักใบให้เรือเสียคอยแซววิ
I never got a sword. Just
Fenyx looked up.
ฟีนิกซ์
He was not alone.
รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
By the gods!
<laughs> ใน นามของเทพอย่าเข้า
Stay back!
มานะ
He readied his sword
พระเจ้า ช่วย
for his first real fight.
เอาละครับคราวนี้สู้แล้ว นี่นะจะประคืบ
Fenyx felt his training come into focus.
เราฝึกมาแล้วหลบครับผมแบบ slow motion แล้วก็ฟันสวนไปเลยโอ้โห จริงๆนี่จะเป็นการเล่น ระดับง่ายนะเพราะฉะนั้น
Should be able to survey the land from up there.
ศัตรูมันจะค่อนข้างตายง่ายนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยฟีนิกซ์ต้องการที่จะไปตรวจสอบพื้นที่และก็ดินแดนที่เขามาเกยตื้นอยู่นะฮะว่ามันคือที่ไหนกันแน่เพราะฉะนั้นเรา ต้องปีนขึ้นไปข้าง
This is the largest statue of Hermes I've ever seen.
บนนี้ อุ้ย เก็บของได้ด้วยนะฮะ
I wonder who built it. Besieged by challenge, totally alone, this young hero was determined to save his fellow soldiers and brother.
อ๋อเห็ด สีฟ้านี่ มันสามารถ เพิ่ม stamina ได้นะครับ เนี่ยเวลาเราปีนแล้วมันจะเสีย stamina
Boring! Can we skip this part?
No, this is important for the sense of atmosphere. And Typhon defeats us, Zeus, king of gods, the world
โอเค ครับในที่สุดเราก็ ปีนมาถึงยอด แล้วนะฮะและนี่ก็คือทิวทัศน์รอบๆนะครับ
will fall to chaos.
วิหารของเทพอพอลโลถ้าเกิดที่นั่น
A temple of Apollo. If it has an oracle or a seer,
มีนักทำนายหรือว่า ผู้มองเห็น
they could help me undo this curse.
อนาคตเนี่ย พวกเขาอาจจะช่วยฉันถอนคำสาปนี้ได้เฮ้ยกิฟฟินเหรอ
A griffin? They are brave.
ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ยมีคนโดนกิฟฟินลากไปด้วยว่ะ
I'll save you!
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยนะ แต่แบบมันไกลเหลือเกิน
I'm coming!
ผมกำลังจะไป จะใช้สรรพนามว่ายังไงดีวะ
I need to find a way to reach that rift.
จะฆ่าหรือจะผมดี กด R3 นะฮะ มองกันไกล โอเค อ๋อ มันสามารถล็อกเป้านะครับ แล้วก็เป้าหมายที่เราจะไปเนี่ย มันก็จะปรากฏเป็นระยะทางขึ้นมา โอ้ แล้วยังเราจะยังไงดี กระโดดได้ไหม กระโดดได้ไหม เอ้ยตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย อุ้ย รอด โอเค มี swim up swim down ด้วยนะฮะ กด X ว่ายขึ้น กด O ว่ายลง จอมแจม
Fenyx.
Pity party and get to the action part.
Fine.
ใกล้ถึงแล้วอ่ะ
Now that's more like it.
เอาละครับ ตรงนี้มีศัตรูนะฮะ เราต้องไฟ เฮ้ย มี parry ได้ด้วยว่ะ parry อึบอึบอึบมีการ parry ได้ด้วย
The adamantine shed by Typhon's minions,
โอ้โห จริงๆจะบอกว่าฟีนิกซ์นี่เขาเป็น
metal of the gods, through unlike the mortal flesh, which had been frozen into marble,
พลโลที่ไม่เคยได้จับ อาวุธ เลยนะฮะ อันนี้ เป็นการ ต่อสู้ครั้งแรกของเขานะครับ
the pomegranate.
ข้างล่างนี่
They're just gonna stick in my mouth.
มีอีก มีอีก นี่นะ นี่นะ กระจุยไปเลย
Isn't that the best poetry?
นี่เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะฮะ
Hello? Can you hear me in there?
สวัสดี ครับได้ยินไหมครับ
I'm coming!
ผมมาแล้วครับ อุ้ยมีขวานปักอยู่
I found your axe!
ผมเจอขวานของคุณแล้ว
Fenyx approached the axe,
ฟีนิกซ์เขารู้สึก
feeling it call to him.
ว่าขวานเนี่ยกำลังส่งเสียงเรียกเขาอยู่
Looks like the axe of Atalanta.
เหมือนขวานของอตาลันตาเลย
Must be a copy.
คงเป็นของก๊อปละ
Although...
มั้ง
But before Fenyx could claim it,
โอ้โห ก่อนที่ฟีนิกซ์
the axe was pulled into the pit
จะได้สัมผัสกับขวานเนี่ย
by a terrible force.
ตัวขวานก็ถูกดึงด้วยพลังแห่งความมืด ใครมาเคาะประตูข้า โอ้ไทฟอนนะฮะ
No one.
ไม่มีครับ ไม่ได้เคาะ เจ้าคิดว่าลูกไม้เก่าๆของเจ้าเนี่ยจะใช้กับข้าได้อย่างนั้นเหรอ เข้ามาที่ห้องรับแขกของข้าซิไอ้หนุ่มน้อย เอาละฮะ เขาบอกให้เข้าไปแล้วก็ โดดไปได้ไหมนะ ไปเลย
Well, that's the end of Fenyx.
พอ โดดไปปุ๊บเนี่ยฟีนิกซ์ก็พบจุดจบ โอเคครับในสุดก็ถึงจุดจบของเกมแล้วนะฮะถ้าเกิดใครสนใจก็ซื้อมาเล่นกันได้นะครับกับเกมนี้นะสนุกมากๆเลยทีเดียว
Now, let's set it up.
ถุย เอาละ เตรียมตัวซะ
Time for you to help me against Typhon.
โพรมิเธียส เจ้าต้องช่วยข้าจัดการกับไทฟอน
It's not over yet.
มันจบที่ไหนเล่า
Not by a long shot.
อย่าตัดจบแบบนี้สิ
Perfect.
ไอ้ซุดนี่มันกวนจริงๆนะฮะโอ้โหตอนนี้นี่เรากำลังล่องลอยไปยังมิติอะไรสักอย่างเอ้ยโอ้โหแล้วมันตกแล้วสูงขนาดนี้แต่ยังไม่ตายนะฮะ อ๋อมันเป็นเกมที่แบบว่า กระโดดเข้ามาใน dungeon หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับดูจากทรงแล้วนะครับ
What is this place?
อะไรเนี่ยที่นี่มันที่ไหนกัน โอเคมีความยากของ dungeon ให้ดูด้วยนะครับ มันต้องค่อยๆแก้ปริศนานะฮะเพื่อที่จะไปถึง ภารกิจสำคัญนั่นก็คือการคว้าขวานของอาตาลันตามาไว้ในมือนะครับ คือตามตำนานเนี่ยอาตาลันตาเป็นนักล่าที่เก่งกาจนะฮะแต่ว่าตอนช่วงท้ายๆเนี่ยมันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเธอดันไปมีสัมพันธ์สวาทกับ สามีนะครับหรือว่าคนที่เธอรักเนี่ยในวิหารของซุสซุสก็เลยไม่พอใจก็เลยเสกอาตาลันตาให้เป็นสิงโตนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป เอาขวานของอาตาลันตามาไว้ในมือ รอก่อนครับรอให้มันมา เลื่อนมาแล้วรึบ เอ้ยดีนะยังไม่หล่นไม่ปีกอะไรเนี่ย ปีก
What's this?
อะไรครับเนี่ย
Wings?
ปีกงั้นเหรอ
Fenyx ran his hands over them,
ฟีนิกซ์ลูบ ไล้ปีกอย่างแผ่วเบาและพบว่ามันมีชิ้นส่วน
noticing that several pieces were missing,
มากมายที่ขาดอยู่ราวกับว่ามีใครแยกมันออก
as if someone
จากกัน
had ripped them apart. They seem to be man-made.
มันเหมือนของที่มนุษย์ทำขึ้นเลยฮะ อยากรู้จังว่ามันใช้ยังไงถ้ามันยังใช้ได้นะ
I wonder how they work. If they
โอ้ได้แล้วครับผมได้ปีกที่เสียหายมาฮะ แล้วมันใช้ยังไงอะดูสิ <laughs> ทำหน้ามั่นใจ อ๋อกด XX ก็จะเป็น double jump นะครับ
They actually work!
ว้าวมันใช้ได้จริงๆด้วย อุ้ยเจอขวานละ ขวานอยู่นี่
The axe!
ขวานนี่นะ
The axe of Atalanta,
ขวานของอาตาลันตาเนี่ยเป็นของ ที่อันตรายมากๆสำหรับนักล่า
deadliest of hunters, swiftest of heroes,
และในที่สุดมันก็ตกอยู่ในมือของไท
fallen at the hands of Typhon.
ฟอน
Didn't I change him into lion?
ข้าเสกนางเป็นสิงโตไปแล้ว นี่
You turned a lot of people into a lot of things.
ท่านก็เสกคนเป็นโน่นเป็นนี่ไปทั่วละสุด
I need to stop drinking.
ข้าว่าข้าต้องหยุดเมาสักพักแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวมันเสกมันเป็นสิงโตจริงๆครับเอารถสัตว์ประหลาดมา ลุยกด R2 เพื่อใช้ขวานอัชกระปึ๊บนี่เป็นแบบว่าฟันแบบรอบตัวแบบหนักๆโอ้โหโลกกระจายนะฮะ
You're still standing?
เจ้ายังไม่ตายอีกเห รอ
I sense something
ข้าสัมผัสได้ถึงบางอย่างในตัวเจ้า เอาจริงๆนี่มันเป็นเกมที่แบบตลกมากๆนะครับเขาเอาเรื่องราวของเทพกรีกมาเล่าให้แบบฮาๆอย่างที่บอกไปว่าซุดเสกอตาลันต้าเป็นสิงโตจริงๆนะเมื่อกี้เขาก็พูดอยู่นะครับ
A bolt of my lightning!
นั่นสายฟ้าข้านี่
Scattered,
กระจัดกระจายและถูกไทฟอน
hidden by Typhon.
ซุกซ่อนเอาไว้เ
It's over!
จ๋งแน่ๆเลยฟีนิกซ์ต้องกลายเป็นเถ้าถ่านเพราะไม่มี
Fenyx is Helios now. No one can handle those bolts but me.
ใครสามารถ ถือมันได้นอกจากข้า
Oh, really?
ถามจริงจริงเหรอเนี่ย เอาละครับเจอสายฟ้าของซุสแล้วนะฮะ โอ้โห แวววาว
The god Zeus's lightning bolt?
สายฟ้าของซุสงั้นเห รอของเก๊หรือเปล่าเนี่ยไม่จริงนะ
No way! Power surged through Fenyx.
พ ลังเนี่ยพุ่งเข้าใส่ ร่างฟีนิกซ์
It was too much for him to bear.
และมันมากเกินที่เขาจะรับไหว
What's
อะไรกัน เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
happening to me? Bye-bye, mortal.
bye bye มนุษย์
And then,
และจากนั้น มันก็หยุดลง
just like that, it stopped. No! The wings grounded the lightning.
ปีกของเขาได้ซึมซับพลัง ของสายฟ้าและมันถูกออกแบบมาให้ทนทาน
They were designed to withstand storms.
พายุ
That shouldn't be possible.
ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะเนี่ย
And yet,
และนั่นแหละ
this is just the beginning.
นี่มันก็แค่การเริ่มต้น พึบอุ้ยบินได้อย่างเท่เลยนะครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของชายที่ชื่อฟีนิกซ์
They're real.
ซึ่งตลอดทั้งเกมเนี่ยคุณจะได้เห็นบทสนทนาอันกวนประสาทระหว่างซุสและโพมีเทียส
Beast, mightiest of mortals, slayer of beasts.
นอกจากนี้เราจะได้พัฒนาทักษะไปพร้อมๆ กับฟีนิกซ์เมื่อเขาได้ รับอุปกรณ์ในตำนานของเหล่าทวยเทพมาใช้
Get a room!
ซึ่งคุณต้องใช้สมองแก้ปริศนาต่างๆ ภายใน dungeon เพื่อหาทางพิชิตไทฟอนลงให้ได้ และนำพี่ชายรวมถึงพวกพ้องกลับคืนมานับว่านี่เป็นเกมที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเทวตำนานกรีกออกมาล้อด้วยมุกตลก ที่จะทำให้คุณยิ้มไปตลอดทั้งเกมนะครับ และถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากออกผจญภัยด้วยตัวเองก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ
It's ginormous, but Fenyx just laughed.
วันนี้ผมขอตัวออกไปลุยต่อละครับ จะไปดูว่าในซุสเนี่ยเขาจะยิงมุกอะไรมาอีก <laughs> bye bye จ้า
So you want to dance, huh?
Oh, <laughs> oh, it's perfect.